รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย น้ำดื่มตราสิงห์
เอ๊ะลุงได้ยินใครบ่นอยากมาเที่ยวทะเล แต่พอมาแล้วก็ไม่เห็นใครออกไปว่ายน้ำทะเลกันเลย
เล่นสิคะน้ำขิงรอพี่เจนไปเอาสบู่มาไว้อาบน้ำนะคะ ว่าแต่พี่เจนไปนานแล้วนะคะเนี่ย
เออ นั่นน่ะ เจนมาพอดีเลย
ไปกันเลยพี่พร้อมแล้ว
พี่เจนคะไหนพี่เจนบอกว่าจะไปเอาสบู่ ไหนล่ะคะไม่มีสักก้อนเลย
ก็นี่ไงจ๊ะสบู่เหลวอาบน้ำ
สบู่อะไรกันเหรอคะถึงได้มีสีดำเป็นถ่านแบบนี้
ก็มันทำมาจากถ่านยังไงล่ะจ๊ะ
พี่เจนนำน้ำขิงเล่นหรือเปล่า สบู่เลยจะทำมาจากถ่าน ถ่านเขาไว้ทำเชื้อเพลิงไม่ใช่เหรอคะ
เออ นั่นน่ะสิ ลุงเองก็อยากจะรู้ว่า ถ่านเนี่ยมันทำสบู่ได้จริงหรือเปล่า เราลองไปฟังผู้รู้กันเลยดีไหม
ดีค่ะ
ดีค่ะ
ได้ค่ะ เผาจากไม้ไผ่นะคะ ได้ ประจุลบค่ะ แล้วถ่านตัวนี้จะเป็นถ่านดูดสารพิษ เป็นถ่านดูดสารพิษจึงมาทำสบู่ได้ ทำให้สบู่มีคุณภาพในการทำความสะอาดร่างกายและผิวหน้า
ถ่านประจุลบเป็นยังไงเหรอคะ
ถ่านประจุลบมันก็คือถ่านที่เผาในอุณหภูมิที่สูงมากกว่าพันองศาเซลเซียสนะ มันจะทำให้เกิดคุณสมบัติของการดูดซับที่ดี แล้วก็ให้ประจุลบ แล้วก็รังสีอัลฟาเรดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เช่นถ่านไม้ไผ่ไงล่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเป็นประจุลบ แล้วประจุลบดีต่อสุขภาพเราเหรอคะ
เข้าใจถามนะ เขามีการทดลองถ่านทุกก้อนที่เขาเผาอะนะ โดยที่ถ่านประจุลบก็จะทำให้เกิดไฟฟ้า ไปทำให้หลอดไฟฟ้าติดยังไงล่ะ ประจุลบสามารถเพิ่มอนุมูลอิสระให้กลายเป็นออกซิเจนได้ โดยการเข้าไปจับตัวกับอนุมูลนั้นๆแล้วถ้าเกิดปฏิกิริยาแบบนี้ขึ้นภายในร่างกายของเรา จะทำให้จำนวนออกซิเจนภายในร่างกายเพิ่มขึ้น ก็ทำให้สมองปลอดโปร่ง ทำให้เลือดในร่างกายไหลเวียนดีขึ้น แล้วร่างกายของเราก็สามารถขับสารตกค้างต่างๆออกไปได้ง่าย ร่างกายของเรา จึงมีสุขภาพที่ดีไง
น้ำขิงรู้ไหมจ๊ะว่าสบู่เหลวที่พี่ถือมาเนี่ยเป็นหนึ่งในโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงของบริษัทปตทจำกัดมหาชน แล้วน้ำขิงอยากรู้ไหมว่าเขาเนี่ยทำกันอย่างไร
อยากรู้ค่ะ
เริ่มมาจากโครงการรักป่าสร้างคน เมื่อก่อนป้าก็เป็นประธานยังเป็นอยู่ค่ะคือประธานกลุ่มพัฒนาสตรีอะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้งการเรียนรู้จากตรงนั้นมันได้น้อย ไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนที่เราได้จากโครงการรักป่าเราอยากเรียนอะไรเราก็ได้ไปเรียนเราต้องการทำสบู่เราก็ได้ไปเรียนสบู่ มันก็ลดรายจ่ายไปเยอะ เกินครึ่ง แล้วสำหรับป้านะคะป้าก็จะได้มีรายได้เสริม เวลาทำแล้วเราก็แบ่งค่า กำไรมาแบ่งกัน
โอ้โห ดีจังเลยค่ะ ได้ทั้งความรู้ ลดรายจ่ายแถมยังเพิ่มรายได้อีก ที่สำคัญดีต่อสุขภาพด้วยล่ะค่ะ
แล้วทีนี้น้ำขิงเชื่อหรือยังล่ะจ๊ะว่าถ่านเนี่ยทำสบู่ได้จริงๆ
ไม่เชื่อจนกว่าจะได้ทดลองก่อน งั้นขวดนี้น้ำขิงขอเอาไปทดลองใช้นะคะ
อืม
อ้าไม่ต้องแย่งกัน ลุงมีสบู่ถ่านที่เป็นก้อนด้วยเราเอาไปกันคนละก้อนกันแล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ